ไปไหนมาไหนในอังกฤษตอนนี้นะคะ อาจจะบอกได้เลยค่ะว่าคุณผู้ชมจะได้เห็นนะคะเจ้าหมี Paddington Bear เนี่ยมานั่งกินแซนด์วิชแยมส้มนะคะอยู่ใกล้ๆเราแบบนี้ตามจุดชมวิวต่างๆ ก็เป็นได้ค่ะ เพราะว่าทางการอังกฤษนะคะเพิ่งจะนำรูปปั้นเจ้าหมีหมวกแดง 23 ตัวค่ะ ไปติดตั้งยังสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ทั่วอังกฤษและไอร์แลนด์นะคะ นี่คือส่วนหนึ่งของการโปรโมทการท่องเที่ยว Paddington Visits ค่ะ ที่ให้บรรดาแฟนๆหมีนะคะได้ตามรอยสถานที่ท่องเที่ยวที่ Paddington Bear เนี่ยเขาไปเยือนนะคะ รูปปั้น Paddington Bear ค่ะ สร้างโดยบริษัทประติมากรรมสามมิติในลอนดอน นอกจากเป็นการโปรโมทการท่องเที่ยวแล้วก็ยังเป็นการต้อนรับภาพยนตร์ Paddington in Peru นะคะ ซึ่งจะเล่าถึงเจ้าหมี Paddington Bear นี่แหละ ที่ออกเดินทางไปเยี่ยมคุณป้านะคะ แล้วก็อาศัยอยู่ในบ้านพักสำหรับหมีชารา ก็เดี๋ยวเข้าฉายปีนี้ในเดือนหน้าละค่ะ Paddington Bear เป็นขวัญใจของชาวอังกฤษมาตั้งแต่ปี 1958 ค่ะ จากหนังสือเด็กยอดนิยม A Bear Called Paddington นะคะ ซึ่งก็เล่าถึงการผจญภัยของลูกหมีที่ถูกพบที่สถานีรถไฟกลางกรุงลอนดอนค่ะ